ปั่นไซด์โค้งทุกเรื่องราวปั่นๆของฟุตบอล by สามสี่ห้า Sport
ก่อนไปดูเรื่องราวทั้งหมดฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งตั้งเป็นรายการโปรดเพื่อจะไม่พลาดทุกคลิปของปั่นไซโค้งด้วยนะครับ
อัปเดตเรื่องราวลูกหนังปั่นๆทั้งสั้นทั้งยาวกับเราชาวปั่นไซโค้งสำหรับซีรีส์ฟุตบอลวันนี้ขอนำเสนอในเรื่องราวสาลิกาพาเพลินติดลมบนยึดท็อปโฟร์พรีเมียร์ลีกลุ้นมันเหมือนอยู่ในสนามจริง by สามสี่ห้า Sport เรียกได้ว่าแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่กันเลยทีเดียวครับสำหรับผลงานของทัพสาลิกาดงนิวคาสเซิลครับที่ล่าสุดได้คาร์ลวิลสันรวมไปถึงมิเกล อัลมิร่อนนะครับช่วยกันยิงครับพานิวคาสเซิลเนี่ยเปิดบ้านถลุงแอสตันวิลล่าที่ยังใช้กุนซือขาตาทัพอย่างแอรอนสแตงคุมทัพนะครับเนื่องจากอูไนเอเมรี่กุนซือคนใหม่ยังต้องรอ work permit อยู่ครับเกมนี้นิวคาสเซิลถล่มไปยับเยินด้วยสกอร์ สี่ประตูต่อศูนย์ครับชัยชนะของทัพสาลิกาดงในเกมนี้ครับนับเป็นการคว้าชัยสามเกมติดต่อกันนะครับของนิวคาสเซิลครับทำให้ยึดอันดับที่สี่ของตารางต่อไปนะครับแล้วก็มั่นคงมากขึ้นด้วยครับเพราะว่าเชลซีนะครับที่แข่งน้อยกว่าหนึ่งนั้นเนี่ยไปพลาดท่าแพ้ต่อไบรตันหนึ่งประตูต่อสี่ครับนอกจากนี้ครับผลงานของทัพสาลิกาดงครับภายใต้การคุมทีมของเอ็ดดี้ ฮาวนะครับยังดุร้ายสุดๆเลยครับในระยะหลังนะครับมีผลงานชนะห้าจากหกเกมหลังสุดนะครับแถมยังชนะด้วยผลต่างสามประตูเป็นอย่างน้อยนะครับในสามเกมจากหกเกมหลังสุดครับถึงตอนนี้ครับนิวคาสเซิลเนี่ยขึ้นมาป้วนเปี้ยนในตำแหน่งท็อปโฟร์ของตารางนะครับก็กลุ่มผู้นำได้อย่างเหนียวแน่นครับรั้งอันดับที่สี่นะครับจากการลงเตะไปสิบสามเกมเก็บไปทั้งสิ้นยี่สิบสี่แต้มครับโดยสี่ประตูล่าสุดครับที่นิวคาสเซิลยิงใส่แอสตันวิลล่านะครับทำให้พวกเขานี่มีประตูได้เสียบวกถึงสิบสี่ประตูครับดังนั้นความหวังในการไปลุยถ้วยยุโรปนะครับในฤดูกาลหน้าคงไม่ใช่เรื่องเกินจริงแต่อย่างใดสำหรับเหล่าสาวกทูนอาร์มี่ครับนอกจากนี้ครับนิวคาสเซิลยังรักษาสถิตินะครับเป็นทีมที่เสียประตูในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษน้อยที่สุดณเวลานี้ครับโดยเสียไปเพียงสิบประตูเท่านั้นจากสิบสามเกมนะครับแล้วก็ไม่มีทีมไหนที่เก็บคลีนชีทได้มากกว่าพวกเขาด้วยจำนวนห้าเกมด้วยกันครับและถ้าเกิดนับเฉพาะเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับสาลิกาดงนิวคาสเซิลเนี่ยชนะห้าเกมเสมอหนึ่งยิงไปสิบหกประตูเสียไปเพียงแค่สามประตูเท่านั้นนะครับทำสถิติเก็บแต้มต่อหนึ่งเดือนได้มากที่สุดเลยครับนับตั้งแต่เดือนเมษายนปีสองพันหกครับซึ่งผลงานแบบนี้นะครับดูแล้วรางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำเดือนตุลาคมก็ไม่น่าจะหนีไปไหนครับน่าจะอยู่ในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คอย่างแน่นอนครับสำหรับผู้เล่นที่ทำผลงานโดดเด่นครับในเกมที่นิวคาสเซิลเนี่ยเอาชนะแอสตันวิลล่าสี่ประตูต่อศูนย์นะครับหนึ่งในนั้นก็มีโจเอลลินตันครับแนวรุกชาวบราซิเลียนนะครับที่หลังโดนจับไปเล่นเป็นกองกลางครับยิงหนึ่งประตูในเกมนี้นะครับแถมสถิติอื่นๆเนี่ยถือว่าน่าสนใจครับโจเอลลินตันเนี่ยมีความแม่นยำในการส่งบอลอยู่ที่ แปด สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสัมผัสบอลไปทั้งสิ้น หกสิบหก ครั้งแย่งบอลสำเร็จ เจ็ด ครั้งนะครับชนะการดวลตัวต่อตัว ห้า ครั้งชนะการดวลลูกกลางอากาศ สาม ครั้งนะครับสร้างสรรค์โอกาส สอง ครั้งยิงเข้ากรอบ สอง ครั้งได้มาเป็น หนึ่ง ประตูครับส่วนอีกหนึ่งผู้เล่นครับไม่พูดถึงก็คงไม่ได้นะครับผลงานกำลังร้อนแรงเกินห้ามใจเลยครับนั่นก็คือมิเกล อัลมิร่อนนะครับดาวเตะชาวอุรุกวัยครับที่ยิงอีกแล้วครับยิงประตูที่เจ็ดนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ครับซึ่งหากนับเฉพาะผู้เล่นจากทวีปอเมริกาใต้นะครับในบรรดาห้าลีกใหญ่ของยุโรปครับมีเพียงแค่เนย์มาร์คนเดียวเท่านั้นนะครับที่ยิงประตูเยอะกว่าอัลมิร่อนครับอัลมิร่อนยิงไปเจ็ดประตูเนย์มาร์จากบราซิลยิงไปเก้าประตูครับแถมผลงานของมิเกล อัลมิร่อนครับโดยเฉพาะในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาต้องบอกว่าร้อนแรงสุดๆเลยนะครับยิงไปแล้วหกประตูครับในเดือนตุลาคมเท่ากับเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์เลยครับเครื่องจักรสังหารชาวนอร์เวย์ของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับฟอร์มแบบนี้ต้องบอกว่าน่าเชียร์เลยครับสำหรับแฟนๆสาลิกาดงนิวคาสเซิลนะครับผลงานยึดตำแหน่งท็อปโฟร์ของตารางแล้วครับแถมโปรแกรมนัดต่อไปนะครับก็มีโอกาสเก็บชัยต่อเนื่องครับเพราะว่ามีคิวบุกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันที่อาจจะไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากนักนะครับในวันที่หกพฤศจิกายนนี้ครับก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่าเอ็ดดี้ ฮาวเนี่ยจะพานิวคาสเซิลนะครับติดลมบนบินสูงขนาดไหนครับในช่วงฤดูกาลนี้นะครับก็ต้องรอติดตามกันดีๆครับแถมในช่วงเปิดตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้นะครับน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่มีตังอย่างนิวคาสเซิลครับทีมเศรษฐีใหม่นะครับน่าสนใจว่าพวกเขาจะคว้านักเตะรายใหม่คนไหนมาร่วมทีมครับและสุดท้ายครับถึงตอนนี้ใครจะเป็นอย่างไรไม่รู้แต่สำหรับแฟนๆนิวคาสเซิลน่าจะกำลังมีความสุขนะครับน่าจะกำลังฟินกับผลงานของทีมรักสาลิกาดงนิวคาสเซิลครับถ้าหากคุณชื่นชอบเรื่องราวลูกหนังปันๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันได้สามช่องทางทุกวันที่ Facebook YouTube TikTok ปั่นไซด์โค้งเราจะมาพูดคุยในเรื่องราวสุดปั่นในวงการฟุตบอลกันอีกเช่นเคยขอบคุณครับ